เรียกว่าก็ทำเอาแฟนๆฟินไม่ไหวกับบรรยากาศที่ฮอกไกโดที่กลายเป็นสีชมพูหวานฉ่ำไปเลยค่ะ เมื่อสองหนุ่มสุดฮอตเจมีไนน์นรวิชญ์และโฟร์ทณัฐวรรธน์ได้มาร่วมกิจกรรมกับผู้โชคดีที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นกับอาหารแมวเนโกะ
ระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 ธันวาคม บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและโรแมนติก ท่ามกลางหิมะสีขาว ทั้งสองหนุ่มก็ได้เล่นกิจกรรมหลากหลาย พร้อมสร้างโมเมนต์น่ารักให้แฟนๆ ได้ใจละลายไปตามๆกัน และในช่วงงานเลี้ยงยามค่ำคืน ทั้งเจมีไนน์โฟร์ทก็จัดเต็มด้วยชุดประจำชาติญี่ปุ่นสุดเนี้ยบ ราวกับทั้งคู่หลุดออกมาจากในนิยายยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวค่ะ คลิปนี้ไปส่องภาพบรรยากาศสุดฟินกัน ต้องขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปจากผู้โชคดีด้วยค่ะ
นะครับ
จะไม่ ไม่เอาตายแล้ว ห้ามเกินหลังเส้น เธอห้ามเกินหลังเส้น
ผมห้ามเกินหลังเส้น ไม่พี่ไม่ต้องบอกหนู พี่บอกนี้ก่อนพี่บอกนี้ก่อน พี่ไม่ต้อง
พยานเยอะนะ
ข้างหลังตรงนี้เลยจ้า
เชิญเลยครับ
มาเลยจ้า รอยยิ้มพิมพ์ใจเวอร์ นี่ตัดหนึ่งนับไป
หนึ่ง สอง สาม
โถไม่มีเพี้ยน เบสนับ
หนึ่ง สอง สาม
นี่
เออ
ขอบคุณครับ มาคู่กันหน่อยคู่กันหนึ่งลูกจ้ะ
เอ็มปลามาหน่อย
พี่เกดขอถ่ายกับน้องหน่อยได้ไหม
เอาจริงเอาเลยโอ๊ย
ไม่ใช่ความฝั ที่ฉันอยู่ตรงนี้ ตรงหน้าเธอ หากนี่คือฝัน มันจะเป็นฝันดีที่สุดที่ฉันจะและได้สัมผัสใช่ความฝันที่ฉันอยู่ตรงนี้ ตรงหน้าเธอ หากนี่คือฝัน มันจะเป็นฝันดีของใคร
จะได้ไม่อยากพาและที่
หน่อยนะ
ในใครงาน
รู้เปล่าว่าเธอน่ารักที่สุดตอนที่ยิ้ม
เที่ยวกันไหม
หาอะไรกิน
รักกว่าที่เราเคยไปฉันจองอยู่แล้ว
ไม่คิดกันไว้ง่าย
ถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่ง้อไม่ง้อให้เธอที่งอนฉันจะ
ๆเยอะเธอ Oh baby งั้นฉันก็จะง้อต่อไปว่างๆชูนิ้วก้อยขึ้นมาได้นะไปชิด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  ชอบทักมาแล้วเธอก็อ่านไม่ตอบไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรก็เจอเธออยู่ตลอดแต่ฉันก็ไม่เคยท้อถ้าใจฉันไปง้ออะไรที่เธอต้องการฉันจะไปให้ไม่ต้องขอ
อยากเจอกันคอยเธอ ง่าย
ถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่ง้อ ขอให้ยอมแค่สักนิด Baby why
ถ้าเธอไม่งอนฉันจะแปลว่าหน่อยก็จะมายิ้มให้ฉันหน่อยยิ้มให้ฉันหน่อย
เพลงนี้มีชื่อว่างอนะครับผม ไปง้อคนอื่นได้นะ
Alright
เพลงต่อไปกันเลยนะครับผม เพลงนี้นะครับ
ไปหาโค้ชก่อนหันไปหาโค้ชก่อนอ่ะ มีแค่พี่เจมส์กับคนแรกเท่านั้นที่จะนะฮะ
ถ้าที่ออกมาถ้าเพื่อนยังไม่แตะตัวเราเราห้ามหันหลัง
เดี๋ยวเพิ่งหันนะ
รอให้เพื่อนแตะตัวก่อนเพื่อนเขาจะเรียกมาดูท่าเต้นของเรานะคะทุกคน
ทีมงานพร้อมจับเวลาไหมฮะพร้อมนะครับ1 2 3คนแรกหันมาฮะ เขาก็เห็นอ่ะไปเลยครับ ท่าเต้นอย่างเดียว
เดี๋ยวลบเดี๋ยวลบ
เป็นไงมันดูยังไงมันดูยังไง
อะไรอะไรเขาทำอะไรเขาทำอะไรอยู่ลูกเขาทำอะไร
เขาห่วงเขาห่วง
เขาควงแล้วเขาได้ feel อะไร
เขาอะไร
เขาอะไร
ร่อนอะไรอ่ะ
เขาอะไรเขาอะไรเอว
เขาควงเอว
ควงเอวแล้วมีอะไรอีกมีคำว่าอะไรอีกที่จะเอวสะบัดเอว
ร่อน
สะบัดเอว
อะไรคำว่าอะไร
โด
โดเอว
เมลอนปะเมลอน
ร่อนเอวได้ไหม
เมลอน
ตอบว่า
ตอบว่าอะไร
เมลอนอีเมลอนเมลอน
เมลอนถูกต้องครับหยุดเวลา โอ้โหกว่าจะได้
โอเค
โอ้มาท่าอาราบิกมาเลย
ขอบพระคุณทุกท่านก่อนนะคะ
จะถ่ายรูปได้อยู่
น่าจะสวยน่ารัก
น่าจะสวยเพราะว่าจุมูตัว
แต่ เพลงมันยาวไป
ไหนคะ
ตัวเองรู้ตัวไหมจ๊ะว่าเบอร์อะไร เธอเบอร์ 10อ่ะเธอถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเธอมองหน้า เจมโพสเลยเธอไม่
เพลินซะแล้ว
เพลินเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
ผมไปเที่ยวนู่นโตเกียวครับ
ไปกับเพื่อน
อยู่ที่เดียวกับแม่ผมเลย
อุ้ย
เอาหรือว่าไปเจอกันสิ
หรือว่าเขาไปคุยกันเรื่องอะไรนะ
ไม่รู้ อ้าวไม่รู้เหมือนกัน
ก็เรา
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ